เอาละครับสวัสดีครับเพื่อนเราอยู่กันในรายการ Pirate Puppy คลิปออกคลิปเที่ยวค่ะเป็นครั้งแรกนะครับวันนี้โอ้ย โอ้ลมมาแรงเกิน
อ๋อนะเราก็เพิ่งกลับจากนครนายกนะ
โอ้ย
ไม่ใช่สิกลับจากบ้านนครนายกนะ
บอกเลยว่าที่นี่
นี่นะเขตนี้ใครไม่เคยมาฮะจังหวัดนครนายกตำบลสาลิกานะครับ โรงเรียน บ้านโคกใหญ่ อะไรอะไรอะไร
เปล่าไม่มีอะไร ใครอยากกินเค้กกล้วยหอมอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
อร่อยนะ
อ๋อเติ้งกับพ่อกินเหรอ
เปล่า เออใช่ใช่ใช่เติมบอกว่าจะกิน
อ๋อโอเคลมก็อาจจะมีเสียงลมนิดหน่อยนะ
ใช่แล้วใช่แล้วทำไมเราไม่ใช้เปิดไมค์กันเลยล่ะ
อ๋อ นั่นดิ เพื่อนๆ อันนี้เราก็มาอยู่ตรงนี้ละ นี่ อ๋อเสียงร้องๆนะ รถนี่นะวิ่งกระฉุดกระฉาดเลยนะ
ก็คือกระชับ
นี่มันเสียงรถไฟอะนะนั่นมันเสียงรถไฟแล้วนะ นะครับอันนี้เป็นปั๊มที่เพิ่งโผล่มาใหม่ใช่ไหมเดิมนะ
ใช่แล้ว
มีลานแข่งสเก็ตด้วยแล้วก็มีรถ ATV กับปืนใหญ่ทหารเป็นแค่รูปปั้นนะเป็นแค่รูปปั้น มามีวัดด้วย นี่ร้านขายอุปกรณ์นะ ก่อสร้าง ตอนมาที่นี่นะพ่อผมกะว่าจะแวะกบนเฮาแต่ ปิดหลังคาหน้าถล่ม สร้างวัดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยใช่ไหมเดิม
เออใช่
เดี๋ยวเราไปชมธรรมชาติข้างหน้ากันเลย
หันไปข้างๆด้วยดิเต็ม หันไปทางนู้นด้วย
อ๋อ
อย่าถ่ายใกล้กระจกเกินไป ฝั่งนี้
ดูนะ นี่แล้วก็จะเป็นตลาดนะฮะโอ้มีตลาดนัดด้วย ภูเขานะ เขาหล่นประจนภัย นั่นก็คือค่ายลูกเสือนะฮะ ไม่รู้นะว่ามีประวัติของที่นี่หรือเปล่า
โอ้ย ติดไฟแดง
นี่เราก็ติดไฟแดงนะ ฝุ่นนะฝุ่นฝุ่นฝุ่น
อืม
ระหว่างที่ติดไฟแดงก็คุณว่าคะเนี่ยขอไปนั่งข้างหน้าได้ไหมอ่ะ
มันมีกระเป๋าอยู่
โอ้ยนั่งได้ครับ
ได้ไหมล่ะ
ได้ครับแค่เอากระเป๋าไปไว้ใต้ที่นั่งครับ
บัตรกระเป๋า
บินค่าไฟ โอเคครับ เอาครับเพื่อนๆเราก็จะเอากล้องมาติดตรงนี้นะ ติดได้ไหมเนี่ย
ได้
นี่นะ เดี๋ยวขอจบคลิปไปเป็น EP แรกก่อนแล้วกันนะครับ
อ่ะ เอากระเป๋าพ่อไว้ข้างหลังที่เติม วางไว้ตรงนี้ตรงเบาะ
ขอจบไปเป็น EP แรกก่อนแล้วกันนะ
นี่เอานี่ เอามาไฟ
เอาไม่เอาไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
อือหือ
อันนี้นะ เราก็อยู่ตรงนี้แล้วนะ
เอาให้ไป
รถก็กล้องก็อาจจะสั่นนิดหน่อยนะเพราะว่าผมติดอยู่นี่แล้วนะ
อืม เอาให้ดูเป็นระเบียบหน่อย
ใช่
เสียบชาร์จไว้สิเดี๋ยวแบตหมด
ครับ นี่นะเสียบชาร์จเลย เรียบร้อย
ไม่ต้องทำเสียงเออเรียบร้อย <laughs> หาเต็มนะฮะนะฮะ
ฮะ
ไม่ต้องเต็มทำเสียงนั้นเลย
นี่นะข้างหน้า
นี่นะฮะ
บรรยากาศ ของเรานะฮะ
มันต้องหมุนตัวนี้ข้างหลังอะล็อกลูก จะมีที่ล็อกด้วย มันแข็งแข็ง
นี่แหละเรียบร้อย
อืม โอเคไป
ตลอดที่เธออยู่ข้างหน้านู่นน่ะ
ใครจะเข้าห้องน้ำเปล่า
ไม่มีครับเพราะว่าไม่ปวดเลย
พ่อจะแวะทิ้งขยะแป๊บนึง ได้ไหม
อ๋อได้ครับ
ขอแวะเซเว่นซื้อ ลูกอมด้วย
ลูกอมเมนทัลสินะ
อืม
คุณพ่อครับรู้ไหมว่าเมนทัลอ่ะพ่อสามารถเอาไปผสมกับโค้กแล้วมันจะได้เป็นภูเขาไฟจำลองนะ
ไม่รู้ เหรอ
ใช่ครับต้องเอาไปผสมกับโค้กขวด
เริ่มทางน้ำหมดน่ะ
อ้าว ถังน้ำล้มต่างหากไม่ได้หล่น
เออที่บ้าน
จะลงหรือเปล่า
ไม่ครับ
พ่อจะทิ้งขยะด้วย
อืม
โอ้
โอเคครับ
แล้วเราก็จะมีเส้นทางการท่องเที่ยวนะฮะนู่นอยู่ตรงนู้นฮะตรงนู้นนะฮะเส้นทางการท่องเที่ยวนะเป็นแล้วก็มีที่เติมลมนะฮะอยู่ข้างๆนะฮะ คาเฟ่อเมซอนนะฮะ อเมทิส น้ำมันอเมทิสน้ำมันไม่ใช่เทศโอ้ ทำไมถึงคาเฟ่อเมซอนทำไมถึงเขามีรูปภาพนกแก้วแต่ไม่มีนกแก้วผมจะบอกเลยไว้เลยนะว่า เขา พอมีนกแก้วนะ เขานั้นจะ ว่านกมันจะชอบส่งเสียงร้องตลอดทำให้ผู้คนนั้น ไม่สับหนวกหูนะเขาก็เลยเอานกแก้วออกแต่มีที่หนึ่งครับที่ยอดฮิตกว่านั้นใช่ไหมคุณบุญเติม
อืมใช่แหละไม่ใช่ อย่ามาพูดกับท่านว่าคุณบุญเติม
ใช่ไหมครับท่านพี่เติม
ใช่แล้ว
มันคือคาเฟ่ชมนกนะฮะซึ่งคาเฟ่ชมนกนี้ มันจะมี ศาลาข้างหลังร้านนะแล้วก็จะมีคาเฟ่ห้องแอร์แล้วก็คาเฟ่แบบไม่มีห้องแอร์อย่างเช่นกระท่อมนะที่เป็นไม้ไผ่นะฮะ
ใช่แล้ว
แล้วก็มีกรงนกด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วมีกรงนกค่ะอุโมงค์สำหรับทางชมนก
ใช่ มีนกแก้วเต็มไปหมดเลยหลากสายพันธุ์ทั้งนกแก้วตัวเล็กที่เป็นตัวอ้วนนะฮะแล้วก็นกแก้วอเมซอนอย่างในรูปภาพเมื่อกี้นี้นะฮะ ในรูปภาพบน ป้ายคาเฟ่อเมซอนนะถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยไปเที่ยวสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์แล้วก็
ไม่ซื้อละไปดีกว่า
ใครที่ยังไม่ไปสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์นะจะเห็นว่า มีนกแก้ว กรงนกแก้วนะนั่นคือคานนกแก้วนี่แหละจำไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ไปตั้งนานละ
เพราะว่านั่นคือคาเฟ่นั่นคือ สวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์หรือเรียกง่ายว่า ศูนย์รวมสัตว์แห่งมหัศจรรย์
สวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์นี่เขาก็จะมี ตู้ช่องที่ให้รถขับเข้าไปชมสัตว์ได้นะฮะ
ใช่เหมือนอย่างในเกมเหมือนอย่างในหนังเรื่อง Jurassic Park อะถ้าเพื่อนๆลองนึกดูนะ มันจะมีรถทัวร์สีเขียวอะที่ Jurassic Park ภาคหนึ่งอะใช่ไหมเต็ม
นี่มันเกะกะ
ใช่
ที่มันจะเป็น
สายพ่อ จะเลิกทำไอ้นี่หรือยังอะ
ที่มันจะเป็นไอ
แบตไอ้แบตมันเหลือเท่าไหร่อะ
แบตเหรอครับ แป๊บนึงนะ แบตเหลือ32
นั่นแหละครับที่มัน
เขาจะถ่ายไว้มันเปลือง memory
จะเป็นไอ
เนี่ยมันในนี้มันก็อัดไว้อยู่
ที่เต็มที่มันจะเป็นไอเจ้าอะไรนะเต็มนะ
รถทัวร์
ใช่รถทัวร์สีเขียวนั่นแหละมันจะ
เป็นรถเก๋งเท่ากับรถที่แท็กซี่ใหญ่ในประเทศไทยเลย
ใช่นั่นแหละมันจะเป็นรถไฟฟ้าสองคันใช่ไหมที่ไอ นักแสดงที่ไอ เด็กๆมันกับคนที่มาเที่ยว
มันจะเลิกได้ยังเนี่ยพ่อมันเกะกะมือพ่อ
ที่มา โอ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งสิ
ที่มันมีที่มันจะกับเด็กๆของหลานของจอห์นแฮมมอนด์กับที่อยู่กับรถคันของดรแกนกับเอียนใช่ไหมตู
ใช่นั่นแหละที่จะอยู่ที่
รถคันหลังเต็มรู้
ใช่ที่มันโดนทีเล็กถล่มไง
อันนั้นรถคัน อ๋อรถทีเล็กถล่มคือรถคันข้างหน้า
ใช่แล้วในเกม Jurassic World Evolution ภาคหนึ่งก็ยังมีครับเกมบอกเลยว่าเกม Jurassic Evolution ภาคหนึ่งเนี่ย มันเล่นได้ในคอมเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถเล่นในโทรศัพท์ได้
ถ้าเกิดว่าเราจะเล่นในโทรศัพท์เราต้องไปโหลดใน Google Play เท่านั้น
ใช่แล้ว แต่ถ้า
เอ้ยไม่ดิ Play Store Play Store
ใช่แล้วแต่ถ้าจะซื้อใน Steam เนี่ย มันเสียตังค์ใน True Money Wallet และเกม Steam เนี่ยครับ มันจะต้องหาเงินเอง และแต่ถ้าซื้อเป็นแผ่นซีดีมา หาเงินแบบโกงๆได้เลย
อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับนะครับ
ใช่ Jurassic World Evolution มีแค่เกม
การ
Jurassic World Evolution ที่เล่นในคอมมีทั้งหมดสองภาคครับ ซึ่งภาคสองนั้นจะเจ๋งกว่า
มีกรงนกด้วย
ใช่มีกรงนกด้วย
แล้วก็มีอินโด
มี ใช่แล้วมี เอ้ย ในเกม Jurassic World Evolution ภาคหนึ่งก็มี Indominus ด้วยนะเต็ม
เหรอ
ใช่ ยังมี Indoraptor เลย
เอาละครับ
จีโนมยีนสองตัวนี้นะครับ เป็นจีโนมของโครงการไฮบริด
ไฮบริดนั่นมัน ปูนนั่นมันโครงการก่อสร้างแล้ว
จริงๆ เต็มในหนังมันในหนัง Jurassic World Evolution ภาคหนึ่งเอ้ย ในหนัง Jurassic World ภาคหนึ่งก็ยังมีเลย
อ๋อโอเค
โครงการของไดโนเสาร์อ่ะ มีอินโดแรปเตอร์ อินโดแรปเตอร์นี่ผสมกับเป็นไดโนเสาร์ผสมข้ามสายพันธุ์ชนิดที่สองคือผสมกับเวโลซีแรปเตอร์ผสมพันธุ์ ข้ามสายพันธุ์ระหว่างอินโด แรปเตอร์กับอินโดมินัสเร็กซ์นะครับ ส่วนอินโดมินัสเร็กซ์เนี่ยเป็นไดโนเสาร์ข้ามสายพันธุ์ระหว่างผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่างทีเร็กซ์กับแรปเตอร์
สูตรคูณไม่เห็นจำได้อย่างนี้เลย สูตรเลขอ่ะ
โอ้ย
พื้นที่ สี่เหลี่ยมคางหมูสี่เหลี่ยมรูปว่าว
ในเกม
จำได้ไหม
จำได้ครับ
เออดีอย่างเงี้ยท่องได้เป็นวรรคเป็นเวรแกะปิงเกิลมากินได้
ครับต้องเก็บกันมา
ได้เลย อันนี้นะครับหยุดพูดถึงเรื่องนี้เถอะ โอเคครับ เรามาท่องเที่ยวกันต่อเถอะ ไปเรากำลังมุ่งหน้าไปตามทางนะครับ เพื่อหาทางกลับบ้านโดยเร็วที่สุด
อันนี้นะก็เป็นทริปท่องเที่ยว อันนี้คือสถานีตำรวจชุมชนบ้านใหญ่ที่ข้างนอกข้างหน้า ทางขวาตรงนั้นน่ะ หลังคาสีเขียวโค้งๆนะพ่อนั้นใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ โอเค
นี่เป็น ฟิงเกอร์เป็นรส ซอสบาร์บีคิวติดแกะยากจัง เดี๋ยวก็
ครับเดี๋ยว เรา
ลองดมดูสิพ่อกลิ่นมันแบบไม่พึงประสงค์เลย
จะจบคลิปได้หรือยังเนี่ย
อีกแป๊บเดียว
อืม
เดี๋ยวเว้นเป็น EP ที่2นั่นก็คือตอนที่ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับ
เหมือนกินหมูปิ้งไง
เหรอครับ
รสชาติเหมือนหมูปิ้งเลยลองกิน
โอ้โห
รสบาร์บีคิวปิงของปิงเกิลเนี่ยนะ
อืม
แต่ขอลองกินดูสิ กินบาร์บีคิวมาเหมือนเลเลย ไม่เห็นเหมือนเลย
ไหนขอชิมดูดิ
เหมือนเลเลยอ่ะพ่อเหมือนเลเค็มๆอ่ะ
เออเหมือนเลย
อ้าวเอามาคืนเนี่ย
เอา EP 2เป็น ถึงบ้านดีกว่า
เออจบยังอะจบยังเก็บมันเกะกะพ่อขับรถ
ใช่ต อนนี้ก็ต้องขอเป็น ไว้เพียงเท่านี้ครับ แต่ EP ที่2เราจะมาอยู่ที่ทางยกระดับอัตราพิมุกนะครับผม โอเคครับงั้นขอ
เฮ้ยอันนี้ EP ที่2แล้วทีมที่เราถ่ายอยู่
ไม่ EP ที่1
เฮ้ยตรงคลิป
อันนั้นเต็ม อันนั้นน่ะเต็มเผลอกดออกไง
อ๋อ โอเค
ถ้างั้นก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้เป็นไว้ EP ที่1ก่อนละกันครับ ส่วน EP ที่2เนี่ยเราจะมาอยู่กันที่ทางยกระดับอัตราที่พิมุกที่มีโทเวนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เราก็ต้องจบการท่องเที่ยว EP ที่1ไว้ที่ Tesco Lotus กันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบก่อนนะครับ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ตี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 
เอา
ปัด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 ตี